พึงพากันตั้งใจ สำรวมใจของตนให้ดี เวลานี้ เรามาประชุมกัน ก็เพื่อที่จะอบรมจิตดวงนี้แหละ ทั้งอบรมกายด้วย การงานทุกอย่าง ในโลกนี้ สู้งานฝึกฝนอบรมจิตไม่ได้ เพราะว่างานฝึกฝนอบรมจิตนี้ เมื่อบุคคลมาฝึกฝนจิตนี้ให้ดีได้ แล้วมันก็มีความสุขไป งานอย่างอื่นนั้นถึงว่า จะทำให้เกิดดอกออกผลมากมายเท่าไร ถ้าหากว่าจิตดวงนี้ไม่ดีแล้ว มันก็หาความสุขไม่ได้เลย ใครจะมีเงินมีทองเป็นกองกองก็ช่าง แต่ถ้าหากว่า ใจดวงนี้ไม่ตั้งมั่นไม่สงบ ไม่หนักแน่น แล้วก็หาความสุขไม่ได้เลย ไม่เช่นนั้นแล้วพระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงสอน ให้ฝึกจิตอันนี้ การฝึกจิตมันก็ต้องมีอุบาย มีอุบายหลายอย่าง อย่างที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสภาษิตไว้หมดนั้น มันก็ล้วนแต่เป็นอุบายมาฝึกจิตสอนจิตนี้ทั้งนั้น อุปนิยติโลโก โลกคือหมู่สัตว์อัญชราต้อนไปอยู่ อัตถุโวไม่ยั่งยืน อัทุโวไม่ยั่งยืน อนะอิสโร ไม่เป็นอิสระส่วนตัว นี่แหละ เรียกว่า โลกคือหมู่สัตว์นี่นะ มันก็หมายเอาอัตภาพร่างกายของคนเรานี่เองนะ แล้วเมื่อเกิดขึ้นมาเป็นรูปเป็นกายขึ้นมาแล้ว ไอ้ความชราความค่ำค่าความทรุดโทรมอันใด ก็นำไปอยู่เรื่อยไป มันเป็นของไม่ยั่งยืนอะไรเลย อาตาโนโลโกโลกไม่มีสิ่ง ไม่มีเครื่องต่อต้าน เราจะ เอาอำนาจบาตรใหญ่อะไรมาต่อต้าน ไม่ให้ร่างกายนี่มันทรุดโทรมไปก็ไม่ได้เลย นี่แหละ แล้วก็ไม่มีอิสระเสรีอะไรเลย ก็ความมุ่งหมาย ของดวงจิตนี่ เมื่อได้เกิดมาเป็นคนอย่างนี้แล้ว ก็อยากจะให้มีอายุยั่งยืนนานไปตลอด กับตลอดกันไปนู่นเลย ไม่มีใครหรอกอยากตายง่ายนะ แต่แล้วมันก็ไม่สามารถจะเป็นไปได้ มันก็ถูกความแก่ความเจ็บป่วยไข้บีบคั้นเข้าไปเรื่อยๆ เหตุนั้นพระองค์เจ้าจึงตรัสว่ามันไม่เป็นอิสระแก่ตัวเลย อูโนโลโกว่าโลกนี้พองอยู่เป็นนิด มันพองอยู่จริงๆเลย โลกนี้พองอยู่เป็นนิดก็หมายความว่า จิตใจของคนเรานี่แหละ มันอิ่มไม่เป็น มันหิวอยู่อย่างนั้น มันไม่รู้จักอิ่ม จึงชื่อว่ามันพองคือมัน เหมือนอย่างน้ำอยู่ในโอ่งในไหนี่ มันซึมออกไปแล้วมันก็แห้งลงไปทีละน้อยละน้อย มันไม่เต็มสักที ใจของคนเรานี่ก็เหมือนกัน มันไม่เต็มด้วยความสุขสักที มีแต่บกพร่องความสุขอยู่อย่างนั้น สักหน่อยทุกข์คนมา เกิดขึ้นมาแทน ไอ้ความสุขก็หายไป อ้าว เมื่อความทุกข์ หายไปความสุขก็เกิดขึ้นมาแทน พอได้รับรสแห่งความสุขไปได้ พอสมควร เอ้าความสุขนั้นมันกลับหายไปอีกแล้ว ความทุกข์เกิดขึ้นมาแทน มันก็เป็นอยู่อย่างนี้เนี่ย ดังนั้นพระศาสดาจึงตรัสว่า โลกนี้พองอยู่เป็นนิด ไม่รู้จักอิ่มมันอิ่มไม่ได้เพราะมันไม่เที่ยง รับทานอาหาร อิ่มแล้ว ท่านไปทำการทำงานไป หน่อยหนึ่งพัดกลับหิวขึ้นมาแล้ว หาเงินหาทองได้มา ได้มาแล้วก็ใช้ไปจ่ายไปหมดไป ก็อยากได้เงินขึ้นมาอีกแล้ว ต้องแสวงหา ได้อะไรต่ออะไรมาแล้วใช้ไปบริโภคไปก็ หมดไป แล้วก็ต้องแสวงหาใหม่มาอีก อยู่อย่างนี้โลกสันนิบาตอันนี้ เหตุนั้นพระองค์เจ้าจึงว่า ไม่รู้จักอิ่มนั่นเนี่ย มันอิ่มไม่เป็นเพราะมันไม่เที่ยงนั่นเองนะ ถ้ามันเที่ยงได้อันใดมาแล้วมันก็ไม่สูญไม่หาย ไม่บกพร่องอย่างนี้มันก็อิ่มแล้ว มันก็อิ่มได้ แต่นี่มันไม่เป็นอย่างนั้นนี่ ได้อันใดมาแล้วก็มีแต่ ทรุดไปโทรมไป ว่าแท้ที่จริงแล้วได้อัตภาพร่างกายอันนี้มา มันก็มีตั้งแต่ทรุดไปโทรมไปเรื่อยๆไปอย่างนี้เลย ไม่มีอันมันจะแข็งแรงขึ้นไปข้างหน้านะ มีแต่มันอ่อนแอไปเรื่อยๆไป ก็เห็นได้อยู่ชัดๆอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นจึงว่า คนเรานี่มันจึงได้หิวความสุขอยู่เรื่อยไป เนื่องจากว่าร่างกายที่อันเป็นที่อาศัยนี่ มันไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน ดังนั้นน่ะมันถึงมีหาความสุขสบายสม่ำเสมอไปไม่ได้เลย ก็จึงหิวความสุขอยู่อย่างนั้น อันมัน โรคภัยเบียดเบียนเข้ามาเกิดทุกขเวทนาขึ้นใจก็ดิ้น อยากให้ได้เสวยสุขเวทนา เบื่อต่อทุกขเวทนา อันที่จิตใจมันดิ้นรนนะมันดิ้นอยากหาความสุข มันเบื่อต่อความทุกข์นะ เบื่อต่อความทุกข์แต่ ไม่สามารถที่จะแก้ไขทุกข์นั้นได้ ไม่สามารถจะรู้เท่าทุกข์นั้นได้ เพราะฉะนั้น จิตมันจึงได้ดิ้นรนกวัดแกว่งไปมา นี่ก็แสดงว่า มันได้ประสบความทุกข์แล้วมันก็อยากไปแสวงหาที่สุขสบาย ดิ้นไปเท่าไรก็ยิ่งไม่มีความสุขเลย ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกอุบายให้ อย่าไปดิ้น ทุกข์เกิดขึ้นที่ไหนก็กำหนดรู้อยู่ตรงนั้น รู้เท่าทุกข์ตามเป็นจริง รู้ว่าทุกข์นี่เป็นเรื่องของขันธ์ห้า ไม่ใช่เรื่องของเรา ขันธ์ห้ามันไม่เที่ยง เมื่อมันไม่เที่ยงมันก็แปรปรวนไป กระทบกระทั่งกับดวงจิตนี้ เมื่อจิตฉลาดมันก็กำหนดรู้ว่า ขันธ์ห้ามันไม่เที่ยงมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ถ้ามันเที่ยงมันก็จะไม่แปรผัน นี่เพราะมันไม่เที่ยงมันถึงได้มาแปรผัน กระทบกับจิตคือความรู้สึกนึกคิดอันเนี้ย จิตนี้ เมื่อรู้ว่าขันธ์ห้านี้ไม่ใช่ตัวตนของเราแล้ว ทุกข์ทั้งหลายมันก็ไม่ใช่ของเราอีกแหละแบบนี้นะมันก็เห็นลงไปอย่างนั้น มันก็เป็นเรื่องของขันธ์ห้าไปทุกขเวทนาต่างๆแล้วกำหนดว่า เราไม่ได้มีทุกข์ทุกข์ไม่ได้มีอยู่ในเรา ทุกข์มันเป็นเรื่องของขันธ์ห้าต่างหาก เมื่อตนไม่ยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าแล้วทุกข์ก็ไม่ได้มีในตน นี่มัน เมื่อปัญญามันเกิดขึ้น พิจารณาเห็นแจ้งอย่างนี้มันก็รู้เท่าทุกข์ได้ตามเป็นจริง เมื่อมันรู้เท่าได้จิตก็ไม่หวั่นไหวไปตามทุกขเวทนานั้นนั้น อันนี้แหละ การที่บุคคลจะพ้นจากทุกข์ได้ ก็ต้องมารู้เท่าทุกข์ ก็ต้องอดกลั้นทนทานต่อทุกขเวทนาที่เกิดขึ้น ไม่ปล่อยจิตให้หวั่นไหว ไปตาม การที่ไม่ปล่อยจิตให้หวั่นไหวไปตามนั้นแสดงว่า ไม่ยึดมั่นในทุกข์ นั่นนะ ถ้ายึดมั่นแล้วก็หวั่นไหวไปตามมันเป็นอย่างนั้น ลองให้สังเกตดู ดังนั้นนะ ผู้ปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี้ ก็ให้พึงเข้าใจ อุบายวิธี รู้เท่าทุกข์ จึงจะพ้นจากทุกข์ได้ เพราะว่าทุกข์นี้ มันมากับขันธ์ห้า เมื่อขันธ์ห้านี้มีอยู่ตราบใด ทุกข์นี้ก็ย่อมมีอยู่ตราบนั้น จิตนี้เมื่อยังมาอาศัยขันธ์ห้านี้อยู่ตราบใด ซึ่งจะไม่ให้รับรู้กับความทุกข์กับความสุขนี่ไม่มี จะไปเกิดในภพใดชาติใดก็ตาม ขึ้นชื่อว่าไปอาศัยอยู่ขันธ์ห้านี้แล้วนะ จะให้มันมีความรู้สึกเป็นสุขอยู่ตลอดเวลาไป ทุกข์น้อยหนึ่งจะไม่มาสัมผัสกับจิตเลยอย่างนี้ไม่มี ไม่มีในโลกไหนๆทั้งนั้นเลย ให้เข้าใจกันอย่างนี้ เมื่อเราเข้าใจตามเป็นจริงอย่างนี้แล้ว นั่นแหละก็จึงว่ามันจึงไม่หวั่นไหวต่อทุกขเวทนาที่เกิดขึ้น จึงอดได้ทนได้ เมื่ออดทนต่อทุกขเวทนาต่างๆได้อย่างนี้ มันก็อดทนต่ออำนาจแห่งความโลภความโกรธความหลงได้เหมือนกัน คนเราที่จะเกิดความโกรธขึ้นอย่างนี้นะมันก็เกิดเวทนาขึ้นมาก่อน ถ้าอดกลั้นทนทานต่อเวทนานั้นได้ ความโกรธมันก็ รุนแรงไปไม่ได้ มันก็ย่อมเบาบางลง ลองสังเกตดู คนเรานะ เมื่อเวลามันโกรธขึ้นมาแล้วมันเกิดเวทนาขึ้น ในกายในจิตนั่นเลย ถ้าผู้ใดรู้ตัวแล้วอย่างนี้ ก็ไปเพ่งเวทนานั้นเลยบัดนี้ กำหนดรู้เท่าเวทนานั้นตามเป็นจริงนะ ความโกรธมันก็เบาบางลงเท่านั้นเอง มันจะไม่รุนแรงขึ้นมาอีกเลย เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องเวทนาเนี่ยสำคัญไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นให้พากันเอาใจใส่ให้ดี การภาวนานี่นะ อย่าว่านั่งไปนานๆหน่อยนี่เอาแล้ว เกิดเวทนาขึ้นแล้ว เวทนาทั้งทางกายเวทนาทั้งทางใจ ไอ้ใจเมื่อสงบไม่ได้มันก็เกิดทุกขเวทนานั่นเอง ร่างกาย เมื่อใจไม่สงบ ร่างกายนี่ก็ปวนปั่น ใจปวนปั่นร่างกายนี่ก็ปวนปั่นไปตามกัน เลยเป็นทุกข์ทั้งทางกายและทางใจ เมื่อไม่รู้เท่า เหตุต่างๆอันทำให้ใจฟุ้งซ่านเลื่อนลอยนั้นแล้ว จิตมันก็ฟุ้งอยู่อย่างนั้นนะ มันสงบลงไม่ได้ มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น มันก็ต้องต่อสู้กัน ไม่ต้องท้อถอย นั่งภาวนาลงไปนะ อ้าวมันเจ็บมันปวดก็กำหนดใจให้มันแน่วแน่ กำหนดใจไว้ให้มันแน่วแน่ให้มันเข้มแข็ง เมื่อใจไม่หวั่นไหวต่อความเจ็บปวดเหล่านั้นแล้ว ต่อไปมันก็ค่อยเบาไปเบาไป ไอ้ความเจ็บปวดทุกขเวทนาต่างๆมันเป็นอย่างนั้น เว้นเสียแต่ว่าผู้มีโรคภัยประจำตัว อันนั้น ถ้าหากว่า นั่งไปนานเข้า ไอ้โรคนั้นมันกำเริบขึ้นอย่างแรงอย่างนี้ อันนั้นมันก็เหลือวิสัยอันนั้น สู้ไม่ไหว แต่ถ้าหากว่า โรคภัยไม่ กำเริบในร่างกายอันนี้ กายนี่เป็นปกติธรรมดาอยู่เนี่ย มันพอระงับเวทนาได้นั่นแหละ สำหรับผู้ที่ทำใจเข้มแข็ง อดกั้นทนทาน ทำใจให้ตั้งมั่นไม่หวั่นไหว เนี่ยเมื่อใจตั้งมั่นไม่หวั่นไหวแล้วทุกสิ่งอย่างมันก็ ระงับไปเองมัน ไอ้ที่มันไม่ระงับลงได้ก็เพราะว่าใจนี่มันหวั่นไหวเรื่องมันนะ ให้พากันเข้าใจ <coughs> นี่แหละถ้าพูดไปพูดมาแล้วก็จึงว่ามันมารวมลงที่จิตดวงเดียวนี่นะ ถ้าทำจิตดวงนี้ให้ สงบระงับลงไปได้แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างสงบลงหมดเลยไม่มีอะไร นั่นแหละไม่มีอะไรจริงๆนะ มีก็เหมือนไม่มี เพราะมันไม่มีผู้รับรู้นี่นะ มันไม่มีผู้ยึดผู้ถือ ไอ้สังขารทั้งหลายเนี่ยมันก็เกิดแล้วแปรปรวนแตกดับไปตามเรื่องของมันนะ ถ้าจิตนี่ไม่เข้าไปยึดไปถือแล้ว มันก็เป็นไปตามเรื่องของมันอยู่นั้น ผู้ที่ เสวยทุกข์ก็คือจิตที่ไม่รู้เท่านี้เท่านั้นแหละ ถ้าจิตนี่ไปรู้เท่าเสียแล้ว จิตนี่ก็ไม่เป็นทุกข์ปะนี้นะ แล้ว สังขารนามรูปต่างๆเหล่านี้มันก็ แปรปรวนแตกดับไปตามกาลตามเวลาของมัน ถึงเวลาแปรผันมันก็แปรไป ถึงเวลาแตกดับมันก็แตกดับไป ใครๆจะไปห้ามปรามมันก็ไม่ได้ เนี่ยเราก็ภาวนากำหนดรู้ตามสภาพความจริงอย่างนี้ไป ก็อย่าไปสำคัญว่าเราตายเราเจ็บเราปวด อย่างโน้นอย่างนี้อย่าไปสำคัญมัน ให้กำหนดรู้ว่า สังขารมันแปรปรวนมันกำลังจะแตกจะดับอยู่ นี่ ให้กำหนดรู้เท่าอยู่เท่านี้เอง อย่าไปให้ใจมันวิตกว่าเราเป็นอย่างนั้นเราเป็นอย่างนี้ เมื่อไรเนาะถึงจะหาย อะไรต่ออะไรมันวิตกวิจารไปอยู่งั้น ถ้าหากว่าจิตนี่มันวิตกไปอยู่อย่างนั้นมันก็ เดือดร้อนแหละจิตนะ หวั่นไหวไปมา หาความสุขสบายไม่ได้เลย เพราะฉะนั้น พยายามฝึกจิตดวงนี้นะฮะมันเข้มแข็งมันตั้งมั่นลงไป ใช้ปัญญาสอนจิตตรงนี้ให้มัน รู้แจ้งในร่างกายนี้ตามเป็นจริงอย่างที่ว่ามาแล้ว แต่ความจริงมันก็มีอยู่อย่างนั้นแหละ แต่ว่า จิตนี่นะมันไม่ฉลาด สอนตัวเองไม่ได้ นี่สำคัญอยู่ตรงนี้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วมันก็แปรปรวนไปตามเรื่องของมัน ถึงเวลามันแตกมันดับมันก็แตกดับไป แต่การที่จะมีปัญญาสอนจิตให้ละอุปาทาน ละความยึดความถือต่างๆนี่นะ มันไม่ค่อยมีปัญญาอย่างว่านี่นะนี่แหละ มันบกพร่องอยู่ตรงนี้ ทุกคนขอให้อบรมปัญญาให้เกิดขึ้น แล้วอาศัยปัญญานั่นนะสอนจิต ดวงนี้ เรื่อยไป ถ้ามันเดือดร้อนวุ่นวายกับเรื่องอะไร แล้วก็กำหนดใจให้ตั้งมั่นลงแล้วก็สอนใจตัวเอง เอ้าเดือดร้อนเรื่องนั้นเดือดร้อนไปทำไม เพราะทุกสิ่งมันไม่เที่ยงมันเกิดแล้วดับไป เราจะไปเดือดร้อนกับมันทำไม มันเป็นของเราหรือ ไม่ใช่ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่ของเรา ก็เมื่อไม่ใช่ของเรานั้นจะไปเดือดร้อนกับมันทำไม ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามเรื่องของมันแหละ ตนเองหักสอนตัวเองเข้าไปอย่างนี้นะ มันเมื่อสอนตัวเองได้อย่างนี้นะ รับรองว่าใจไม่เป็นทุกข์แน่นอนนะ ใจมันก็ปลงก็วางไปตามเรื่องของมันนะ มันเป็นอย่างนั้น แต่คนส่วนมากมันไม่มีความเพียรอย่างว่านี้เรื่องมันนะ แม้ผู้ที่เข้ามาอยู่ในวัดวาอาราม แล้วก็ดี บางคนก็ยังประมาทอยู่มากมาย ไม่ตั้งใจทำความเพียรจริงจัง ไม่เอาจริงไม่พิจารณาจริง มันก็ไม่เห็นจริงไม่รู้จริงนั่นแหละ เมื่อมันไม่รู้จริง มันก็ไม่มีอะไรเป็นเครื่องค้ำประกันนะ ไม่มีเครื่องค้ำประกันไม่ให้จิตหวั่นไหว การที่จิตไม่หวั่นไหว ก็เพราะมันมีความรู้จริงเป็นหลักประกัน มันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะ <coughs> เพราะฉะนั้น พยายามทุกคน อย่าไปตีตนตายก่อนไข้ เพราะว่าความจริงมันมีให้เรารู้มีให้เราเห็น อยู่ทุกสิ่งทุกอย่างเลย แต่ว่าจิตนี่มันไม่ยอมรับความจริงเหล่านั้น นี่สำคัญนะ มันไม่ยอมรับก็เพราะว่า มันยังชอบใจกับสิ่งที่ไม่จริง ไม่เที่ยงอยู่อย่างนั้นนะ นี่สำคัญมากตรงนี้นะ ถ้าจิตนี่มันยังไปชอบกับสิ่งที่ไม่เที่ยงอยู่นั้น มันจะไม่ยอมรับความจริงเหล่านี้เลย เป็นอย่างนั้น ก็เมื่อจิตนี่มันไป พอใจอยู่ก็ของไม่เที่ยง เมื่อของเหล่านั้นแปรปรวนไป จิตนี้ก็หวั่นไหวเป็นทุกข์เดือดร้อนไป แล้วมันจะมายอมรับความจริงได้อย่างไร จิตที่วุ่นวายหวั่นไหวไปอยู่อย่างนั้นนะนั่น จิตที่มันจะยอมรับความจริงได้ ต่อเมื่อทำให้มันตั้งมั่นลงไปในปัจจุบันนี้จริงๆเป็นอย่างนั้น ไม่หวั่นไหวต่อสุขไม่หวั่นไหวต่อทุกข์ ไม่หวั่นไหวต่อความแปรปรวน ของร่างกายสังขารต่างๆหมู่นี้นะ เมื่อจิตไม่หวั่นไหวแล้ว มันก็ยอมรับความจริงเหล่านั้นเลยแบบนี้นะ อ๋อสังขารร่างกายนี่มันไม่เที่ยงจริง มันเป็นทุกข์ทนได้ยากจริง มันเป็นอนัตตาไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเขาอะไรเลย อันนี้ก็เป็นความจริง ถ้าเป็นของเราก็ต้องบังคับได้ที่มัน แปรปรวนไปตามหน้าที่ของมันนี่ มันบังคับไม่ได้นั่น <coughs> นั่นแหละเป็นเครื่องชี้บอกว่าไม่ใช่ของเรา นี่เราก็มีอุบายเตือนใจสอนใจอยู่อย่างนี้นะ เมื่อเตือนใจเข้าไปอย่างนี้ ไตรลักษณญาณมันก็แจ่มแจ้งในใจ ความไม่เที่ยงแห่งสังขารมันก็มาปรากฏแจ่มแจ้งอยู่ในใจนี้ ความที่ขันธ์ห้านี่มันเป็นทุกข์ทนได้ยากลำบาก มันก็มาปรากฏอยู่ในใจนี้ ความที่ขันธ์ห้านี่ ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา ไม่ใช่ของเขาของเราอะไรเลย มันก็มาปรากฏอยู่ในใจนี้ ตกลงว่าญาณทั้งสามนี่นะ มาปรากฏอยู่ในจิตใจของเรานี่ มาปรากฏอยู่ในจิตใจของผู้ฝึก ให้ตั้งมั่นลงไปหมายความว่าอย่างนั้น ดังนั้นอย่าไป สงสัยลังเล อะไรเลยว่าเอ๊ะทำไมเราไม่รู้จริง อย่างนี้นะไปวิตกวิจารณ์อย่างนี้ ไม่ควรจะไปวิตกอย่างนั้นหรอก แต่ที่ไม่รู้จริงก็เพราะไม่ได้ทำจิตให้ตั้งมั่น อย่าไปทิ้งหลักนี้ ถ้าผู้ใดทำจิตให้ตั้งมั่นลงไปได้แล้ว ผู้นั้นต้องรู้ความจริง ของสังขารร่างกายนี้แน่นอนเลยทีเดียว ดังนั้นทำอย่างไรอ่ะ จิตใจนี่มันจะสงบ ระงับจากอารมณ์ต่างๆ จะเป็นกลางลงไปได้เราก็เอาเลยเพ่งเข้าไป ไม่ต้องยินดีในเวลาสุขเวทนาเกิดขึ้น แล้วก็ไม่ต้องเสียใจในเวลาทุกขเวทนาเกิดขึ้น เพ่ง ให้รู้เท่าสุขรู้เท่าทุกข์ อยู่อย่างนี้ตามธรรมดา เมื่อรู้เท่าสุขรู้เท่าทุกข์ อยู่อย่างนี้แล้วจิตมันก็เป็นกลางได้ นั่นแหละ ถ้าไม่รู้เท่าทั้งสองอย่างนี้แล้วจิตเป็นกลางไม่ได้เลย ความมุ่งหมายของการปฏิบัติธรรม ก็เพื่อทำจิตให้เป็นกลางวางใจให้เป็นหนึ่ง นี่เป็นจุดสำคัญนะนั่นแหละ ดังนั้นกลัวว่ามันจะทำจิตให้เป็นกลาง วางใจให้เป็นหนึ่งได้ มันต้องผ่านการอบรม มันต้องมีอุบายแยบคายในใจมาโดยลำดับดังที่ อธิบายให้ฟังมานี่ ล้วนแต่เป็นอุบายแยบคายทั้งนั้นแหละ ให้พึ่งพากันจำเอาไว้ แล้วไปสอนใจตัวเองเข้าไป สอนเข้าไปให้มันรู้ ความมุ่งหมายมันรู้เท่านั้นเองนะ รู้ไม่ยึดรู้ไม่ถือ รู้ เมื่อทุกข์เกิดขึ้นก็รู้เท่าทุกข์ ไม่ยึดถือเอาทุกข์มาเป็นตัวเป็นตน เมื่อสุขเกิดขึ้นก็รู้เท่าสุข ไม่ยึดถือเอาความสุขนั้นมาเป็นตัวเป็นตน ไม่สำคัญว่าเราเป็นสุขในขณะนี้นะอย่างนี้นะ คันว่าสุขเกิดขึ้นอย่างนี้ สุขนี้ก็ไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วก็ยอมดับไป นี่เรากำหนดรู้เท่าไว้เลย มันก็เป็นความจริงนี่ ไอ้ความสุขที่เกิดจากสัมผัสนี่ ไม่ยั่งยืนจริงๆนะไปได้ชั่วคราวเท่านั้นแหละ เดี๋ยวเดียวก็แปรผันเป็นทุกข์ไปอย่างนี้นะ ดังนั้นเราก็กำหนดรู้เท่าทั้ง สุขรู้เท่าทั้งทุกข์ ดังกล่าวมานี้ แล้วทำจิตให้เป็นกลางวางใจให้เป็นหนึ่งลงไป บำเพ็ญภาวนาเนี่ยเอาอยู่อย่างนี้แหละ อย่าไปหนีหลักหมู่นี้เลย ถ้าไปหนีหลักหมู่นี้แล้วมันหลงอ่ะ เพราะว่า ไอ้เรื่องสุขเรื่องทุกข์นี่นะจิตใจมันสัมผัสอยู่ เสมอเสมอไป บัดนี้เมื่อเราเจริญปัญญาเข้าไปมากๆเข้าไปแล้ว มันรู้แจ้งตามเป็นจริงแล้วบัดนี้ มันจะเกิดความรู้สึกขึ้นว่าจิตนี้รู้สึกว่าเป็นกลางบัดนี้ นั่นแหละ ไม่เอียงไปข้างสุขไม่เอียงไปข้างทุกข์เลย รู้สึกว่าเป็นกลางอยู่ได้นี่นะ นี่ให้มันรู้อย่างนี้นะ ให้มันเกิดความรู้ตามเป็นจริงอย่างนี้ แล้วนั้นแหละได้ชื่อว่า เป็นผู้ปฏิบัติมุ่งต่อธรรมของจริง ดังแสดงมา สมควรแก่เวลาขอยุติลงเพียงเท่านี้